ในวันนี้เราก็มาเป็นอีกพีหนึ่งเพื่อมาดันแรงค์สู่แรงค์แดงของเรา ผมก็นั่งดูคนอยู่นะครับ เห็นคนแต่ยิงไม่ตาย ผมว่าผมโดดลงไปเอารถอย่างนี้ แล้วยังไงต่อครับผม ก็แอบโดนสะกงสะกิดนิดหน่อย ก็มา M79 ได้ M79 แล้วยิงไปเจอคนยิงนู่นนี่นั่นอะไรเรียบร้อยแล้วก็โดนกิดนู่นนี่นั่น ดูตามคลิปไป ตายแล้วก็บวก 59 คลิปนี้เป็นคลิปสั้นบอกไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวอีกเกมหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเล่นแบบ safe ๆ จะได้ลงไปไล่ต่อยเขานะฮะ เพลงมาดิ ยิงเขาเสร็จแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร แล้วก็จะไปแคมป์กันนะฮะ เฮ้ย เหมือนเจอคนนี่หว่า ตุ๊กเก เฮ้ย ตุ๊กเก ตุ๊กเกนอนอยู่บนหลังคานะฮะ ตอนนี้เราก็สังหารไปเรียบร้อยเป็น 3 คิวแล้วนะฮะ ก็ยิงตุ๊กแกตายครับ ตุ๊กแกมันก็นอนอยู่ข้างล่าง แล้วก็ยิงตุ๊กแกเสยตุ๊กแกแบบว่าเป็นกล่องไปแล้ว นอนยังไงให้เป็นกล่องครับเนี่ย เราก็จะแคมป์ต่อกันเลยนะครับ เนื่องจากยิงตุ๊กแกยิงอะไรเรียบร้อยแล้ว ระหว่างที่ไล่ฟาร์มของอยู่เพื่อจะเข้าวงนั่นเองนะครับ ก็ได้เจอศัตรูเข้านะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่เจอ ก็ไล่ฟาร์มไปเรื่อยๆ ก็หายา เอายาไม่ได้ จังหวะนั้นเจอศัตรู ศัตรูเปิดมาครับ ยาก็ไม่มี จะทำยังไงก็ไม่รู้นะฮะ ก็เสยไปทีละนิดทีละหน่อย ยิงเขาไม่โดนฮะ ตอดตอดตอดไปเรียบร้อยแล้ว เข้าไอวอลเขาเลือดเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ เอ้ย กดผิด ยิงปังปังปัง อ้าว กดแค่เม็ดเดียว ชิบหายแล้ว นึกว่าเป็นลูกซองควง ก็แตกไปในที่สุดครับ เลือดเขาก็เหลืออยู่นิดเดียวเองนะฮะ เราก็แพ้เขาไปในเกมนี้ แต่ก็ยังบวกอยู่จนทำให้ขึ้นไดมอนด์ 2 ได้ในเกมนี้นะฮะ บวกไป 22 ฮะ ขึ้นไดมอนด์ 2 แล้วนะครับ กับภารกิจหน้าน่าจะเป็นขึ้นไดมอนด์ 3 ก็รอติดตามชมกันได้เลยนะฮะ ในคลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ